Plot hole หรือจุดสังเกตช่องโหว่ในเนื้อหาของภาพยนตร์ที่อาจจะเป็นความผิดพลาดของการนำเสนอ ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในสิ่งที่ผู้ชมหลายๆคน มักจะพบในงานภาพยนตร์ทุกแบบทุกแนวอยู่เสมอมาโดยตลอด และไม่มีท่าทีว่ามันจะหายไปจากโลกภาพยนตร์ได้เลยแม้แต่นิด ซึ่ง plot hole บางอย่างก็ผิดพลาดชัดเจน จนไม่สามารถหาเหตุผลเข้ามาช่วยเหลือได้ แต่บาง plot hole ก็ถือว่าสามารถหาเรื่องมาถกเถียง เพื่อพอจะอธิบายมันได้อยู่เหมือนกัน จนกลายเป็นประเด็นที่ผู้ชมหลายๆคน ชอบที่จะเอามาพูดคุยกันอยู่เสมอๆนั่นเอง นั่นเลยทำให้ในวันนี้เราเลยอยากจะพามาดู เรื่องราวของ plot hole ในโลกภาพยนตร์ ว่ามันจะมีพล็อตไหนจากภาพยนตร์เรื่องอะไรที่น่าสนใจบ้าง ซึ่ง part นี้ก็จะเป็น part ที่ 4 แล้ว โดยเราก็ต้องขอเตือนกันเอาไว้ก่อนเลยว่าคอนเทนต์นี้อาจจะมีการเปิดเผยเนื้อหาส่วนสำคัญของภาพยนตร์ หากใครที่ยังไม่เคยได้รับชม ก็ขอให้ข้ามคอนเทนต์นี้กันไปก่อนนะครับ อุณหภูมิบนดาวเคราะห์ครีเมนทอเรีย จาก The Chronicle of Riddick ปี 2004 แน่นอนว่าการเดินทางไปยังดวงดาวต่างๆของตัวเอกอย่างริดดิกก็จะถือว่าเป็นสถานการณ์ทั่วไปในเรื่องอยู่แล้ว กับการนำเสนอภาพของดวงดาวหลายๆที่ที่มีทั้งความเจริญและความอันตรายจากทั้งสภาพแวดล้อมรวมไปถึงมนุษย์ต่างดาว ซึ่งในตอนที่ตัวละครเดินทางไปที่ดาวเคราะห์ครีมันทอเรีย เราก็จะได้เห็นว่าจะมีการอธิบายออกมาถึงดาวดวงนี้ว่าในช่วงกลางวันของดวงดาว มันจะมีอุณหภูมิสูงถึง 700 องศาฟาเรนไฮต์ส่วนช่วงเวลากลางคืนจะมีอุณหภูมิต่ำแบบติดลบถึง 300 องศาฟาเรนไฮต์เลยทีเดียว ซึ่งมันก็จะถือว่าชัดเจนอยู่แล้วว่าอุณหภูมิแบบนี้มันจะสามารถฆ่ามนุษย์ได้ในทันทีแบบไม่ต้องคิดเลย เพราะมันคงจะไม่มีคนคนไหนแน่ๆที่จะสามารถทนทานต่ออากาศที่พลิกกลับสุดขั้วแบบนี้ได้ แต่ในขณะที่ริดดิกและทีมของเขาเดินทางออกจากเรือนจำบนดาว และเดินทางไปยังโรงเก็บเครื่องบินที่ไม่มีอะไรปิดบังอากาศที่ถ่ายเทเข้ามาเลยนั้น พวกเขาก็จะใส่แค่เสื้อคลุม และไม่มีอะไรป้องกันอยู่บนศีรษะใบหน้ารวมไปถึงมือเลย ซึ่งในความเป็นจริงพวกเขาควรจะแข็งตัวและตายภายในไม่กี่วินาทีไปแล้ว นี่จึงอาจจะเป็นรายละเอียดของภาพยนตร์ที่อาจจะตกหล่นไป หรือไม่ก็เป็นคนกลุ่มนี้เองนี่แหละที่อาจจะอึดเหนือมนุษย์
Destination reached. Unlocking manual controls.
All right, I make 700 degrees on the day side.
การตัดสินใจที่ผิดพลาดของวินเซนต์จาก Collateral ปี 2004 ในภาพยนตร์อย่าง Collateral ที่จะนำเสนอเรื่องราวของแม็กคนขับแท็กซี่ดวงซวย ที่ถูกนักฆ่านามวินเซนต์บังคับให้เข้าไปทำภารกิจเสี่ยงตายด้วยแบบไม่มีทางเลือกนั้น ในภาพยนตร์เรื่องนี้เราก็จะได้เห็นไปแล้วว่าตัววินเซนต์นักฆ่าผมขาวที่แสดงโดยทอมครูซจะถือว่าเป็นตัวละครที่เก่งกาจมากๆและยังดูเป็นคนที่ชำนาญในการวางแผน การต่อสู้ รวมไปถึงการรับมือกับสถานการณ์เสี่ยงๆได้เป็นอย่างดี จนมันก็สมเหตุสมผลไม่น้อย ที่เขานั้นจะถูกจ้างมาในราคาแพงๆสำหรับทำงานสกปรกให้กับผู้ทรงอิทธิพล และเขาก็เกือบจะทำสำเร็จซะด้วยในเรื่อง แต่เมื่อมันลองคิดดีๆ วินเซนต์นั้นก็ได้มีสิ่งที่ทำผิดพลาด แล้วเรียกว่าไม่สมเหตุสมผลมากๆออกมา อย่างการตัดสินใจเลือกแม็กที่เป็นคนขับรถแท็กซี่ ให้พาเขาไปรอบๆเมืองเพื่อทำงานต่างๆ แถมยังเปิดเผยรายละเอียดของเนื้องานออกมาเยอะมากๆ จนในท้ายที่สุดนั้นแม็กก็ได้กลับกลายมาเป็นคนที่ยับยั้งวินเซนต์ทั้งๆที่เขาเป็นแค่คนธรรมดาเท่านั้น ซึ่งไม่คิดย้อนกลับไปในตอนต้นเรื่อง จริง ๆ แล้วในการทำงานที่อันตรายขนาดนี้ วินเซนต์ก็ควรที่จะเช่ารถหรือขโมยรถมาใช้แทนในการเดินทางไปมา เพราะยิ่งมีพยานน้อย ก็จะนับว่ายิ่งดีและปลอดภัยต่อการจบงานให้เสร็จไวมากกว่า ซึ่งหลายๆคนที่มาลองคิดก็คงจะงงแน่นอน ว่าทำไมเขาถึงไม่เลือกที่จะทำแบบนั้น หรือตัวเขาเพียงอยากจะสร้างสถานการณ์ยุ่งยากให้งานของตัวเองมันดูตื่นเต้นมากขึ้น
How much?
350, 400.
Yeah? Well, I tell you what. I'll make it 600.
ไวรัสคอมพิวเตอร์ของมนุษย์เอาชนะเอเลี่ยนได้ยังไงจาก Independence Day ปี 1996 ในภาพยนตร์เอเลี่ยนบุกโลกอย่าง Independence Day ซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งในงานที่มีการนำเสนอภาพของอเมริกาถูกเอเลี่ยนโจมตีออกมาได้อย่างมันสะใจ นอกจากฉากการรบสุดมันและสถานการณ์การรับมือของรัฐบาลต่อการช่วยโลกให้รอดพ้นจากการรุกรานนั้นหนึ่งในเส้นเรื่องที่น่าสนใจไม่แพ้กันก็คงจะหนีไม่พ้นตอนที่ทางมนุษย์กำลังพยายามที่จะใช้ไวรัสจากคอมพิวเตอร์ในการเอาชนะระบบโปรแกรมบนยานของเอเลี่ยนที่ทันสมัยกว่าแบบหลายขุม ซึ่งมันก็น่าติดตามไม่น้อยเลยว่ากลยุทธ์ดังกล่าวในครั้งนี้ของทางฝั่งมนุษย์มันจะได้ผลจริงๆหรือไม่หรือมันจะเป็นเพียงแค่แนวทางในการรับมือแบบแปลกๆเท่านั้นแต่ผลลัพธ์ที่ออกมาในภาพยนตร์ก็กลับกลายเป็นว่าไวรัสของมนุษย์สามารถทำลายระบบบนยานของเอเลี่ยนได้จริงๆแบบไม่น่าเชื่อซึ่งถ้าอิงตามสถานการณ์แปลกๆในภาพยนตร์มันก็ถือว่าเป็นอะไรที่มองผ่านไปได้ง่ายมากๆแต่เมื่อกลับมาลองคิดดีๆแล้วนั้นโอกาสที่โปรแกรมคอมพิวเตอร์บนโลกจะสามารถตอบสนองและทำลายโปรแกรมคอมพิวเตอร์ของเอเลี่ยนมันก็แทบจะเป็นอะไรที่ดูเป็นไปไม่ได้เลยแม้แต่นิดเนื่องจากระบบถูกออกแบบมากันคนละเทคโนโลยีและระบบของโลกก็ไม่น่าจะล้ำหน้าไปกว่าของมนุษย์ต่างดาวที่เดินทางข้ามอวกาศมาหลายล้านปีแสงอย่างแน่นอน
The virus is in.
มนุษย์ต่างดาวผู้ทนทานต่อน้ำจาก Signs ปี 2002 ในภาพยนตร์เรื่อง Signs ซึ่งจะมีการนำเสนอเรื่องราวของมนุษย์ต่างดาวที่แอบเข้ามาทำอะไรบางอย่างในโลกนั้นแน่นอนว่าในประเด็นของเรื่องการสมคบคิดทฤษฎีของสองตัวเอกอย่างเกรแฮมเฮสและเมอริลเฮสที่พยายามจะหาคำตอบให้กับปริศนาสุดลึกลับนี้มันจะถือว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆโดยหลังจากที่พวกเขาตรวจสอบและหาข้อมูลไปมาทั้งสองก็จะพบว่าเอเลี่ยนที่มาบุกโลกจะไม่สามารถทานทนต่อการสัมผัสกับของเหลวอย่างน้ำได้เนื่องจากน้ำจะถือว่าเป็นของเหลวที่มีพิษต่อพวกมันแบบชัดเจนซึ่งในประเด็นของเรื่องราวนี้ก็จะถูกเอามาใช้ในส่วนที่เหลือของภาพยนตร์รวมไปถึงช่วงไคลแม็กซ์ด้วยแต่ถ้าหากจะใช้แนวคิดนี้ในการออกแบบเอเลี่ยนจริงๆมันก็คงจะแปลกไม่น้อยเลยเนื่องจากจริงๆแล้วในโลกของเราอากาศที่เราหายใจก็จะถือว่ามีความชื้นจากน้ำเป็นส่วนประกอบหลักอยู่ด้วยนั่นมันจึงหมายความว่าถ้าเอเลี่ยนแพ้น้ำจริงๆทำไมพวกมันจึงสามารถใช้ชีวิตอยู่บนโลกได้กันแน่มันจึงเป็นไปได้สองทางก็คือบางทีเหล่าเอเลี่ยนอาจจะต้องสัมผัสกับน้ำแบบจางๆเท่านั้นหรือไม่ก็น้ำในอากาศอาจจะมีไม่พอในการทำร้ายเหล่าเอเลี่ยนก็เป็นได้ ทำไมไม่ใช้เมลอื่นจาก Eurotrip ปี 2004 Eurotrip จะเป็นภาพยนตร์ที่เล่าเรื่องราวของชายหนุ่มอย่างสกอตซึ่งตัดสินใจ เดินทางไปออกทริปยุโรปกับเพื่อนๆเพื่อหวังที่จะตามหาหญิงสาวที่เขาสนใจอย่างมิเอเกะเนื่องจากเธอนั้นตัดสินใจบล็อกอีเมลของเขาสกอตจึงหวังที่จะเข้าไปเจอกับเธอแบบเห็นหน้ากันโดยตรงแต่ในขณะเดียวกันความวุ่นวายของทริปก็เกิดขึ้นจนได้เมื่อเพื่อนๆของเขาได้วางแผนสัปดนในการหาทางเล่นจ้ำจี้กับสาวๆในเมืองใหญ่ของยุโรปจนอาจจะทำให้แผนการของสกอตนั้นพังลงไปซึ่งนี่ก็จะถือว่าเป็นพล็อตที่น่าสนุกและน่าติดตามแบบสไตล์วัยรุ่นไม่น้อยเลยแต่ทางสกอตนั้นก็อาจจะหลงลืมไปว่าแม้อีเมลของเขาจะถูกบล็อกลงไปจริงๆทว่ามันก็อาจจะมีวิธีอื่นที่ทำให้เขาไม่ต้องเดินทางข้ามอเมริกาไปถึงยุโรปเลยก็ได้อย่างการใช้อีเมลของเพื่อนติดต่อไปง้อมิเอเกะด้วยเหตุผลดีๆแทนเพื่อทำให้ทั้งสองปรับความเข้าใจกันได้เนื่องจากมิเอเกะอาจจะไม่ได้บล็อกอีเมลของเพื่อนๆเขาหรือต่อให้บล็อกเขาก็อาจจะสมัครเมลใหม่ในการติดต่อไปง้อก็ได้และนั่นก็อาจจะทำให้ไม่เกิดเรื่องวุ่นวายตามมาในภายหลังอย่างแน่นอนแม้ว่าการทำแบบนั้นมันอาจจะทำให้เราอดดูภาพยนตร์สนุกๆแบบสัปดนเรื่องนี้ก็ตาม
Email not delivered, no. No, come on.
เถาวัลย์สูงจาก The Maze Runner ปี 2014 ในภาพยนตร์เกมเขาวงกตมรณะอย่าง The Maze Runner ภาคแรกแน่นอนว่าสภาพแวดล้อมรวมไปถึงธีมส่วนใหญ่ของเรื่องก็จะถูกกำหนดให้อยู่ในพื้นที่ของเขาวงกตที่จะเป็นกำแพงขนาดใหญ่ซึ่งจะมีเถาวัลย์ล้อมรอบอยู่ไปทั่วและมันก็แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่กลุ่มตัวละครจะหาทางปีนขึ้นไปข้างบนได้เพื่อดูว่าพวกเขาควรจะออกจากสถานที่นี้ยังไงและพื้นที่ที่ไกลจากนี้จะมีอะไรรออยู่ซึ่งภาพยนตร์ก็จะทำการดักทางเอาไว้ก่อนด้วยการให้ตัวละครนิวพูดออกมาว่าพวกเขานั้นได้ลองทำทุกวิถีทางในการปีนขึ้นไปแล้วแต่ไม่สามารถทำได้เลยเนื่องจากไม่มีเถาวัลย์ไต่ไปจนถึงข้างบนกำแพงตัวละครหลายๆตัวจึงเลือกจะไม่ใช้ทางลัดด้วยวิธีนี้แต่ในเวลาต่อมาเมื่อมีการจับภาพไปที่ฉากหลายๆฉากเราก็จะเห็นได้ว่ามันจะมีหลายๆจุดที่เถาวัลย์นั้นได้ไต่ขึ้นไปจนถึงยอดกำแพงและมันก็มีความเป็นไปได้แน่นอนที่ตัวละครจะลองปีนขึ้นไปดูก่อนในกรณีนี้จึงน่าจะเดาได้ว่าเป็นนิวเองนี่แหละที่ผิดพลาดในการตรวจสอบหรือไม่ก็เป็นภาพยนตร์เองที่หลงลืมรายละเอียดตรงส่วนนี้ไป
Trust me, the maze is a dangerous place.
อุปกรณ์ช็อตไดโนเสาร์จาก Jurassic World ปี 2015 ในภาพยนตร์ Jurassic World ที่จะเป็นการกลับมาในรูปแบบของไตรภาคชุดใหม่ซึ่งสานต่อมาจาก Jurassic Park นั้นแน่นอนว่าในช่วงต้นของภาพยนตร์ในที่สุดเราก็จะได้มีโอกาสเห็นสวนสนุกธีมไดโนเสาร์ที่ถูกสร้างออกมาได้สำเร็จสมบูรณ์สักทีหลังจากที่ในไตรภาคแรกสวนจะไม่เคยมีการเปิดใช้งานอย่างเป็นทางการมาก่อนซึ่งก็แน่นอนว่ามาตรฐานความปลอดภัยในสถานที่แห่งนี้ก็ถือว่าจะต้องมีมากกว่าสถานที่เที่ยวอื่นๆทั่วไปอยู่แล้วเพราะการจะเสี่ยงให้มนุษย์เข้ามาอยู่ใกล้กับไดโนเสาร์มันก็จะถือว่าเป็นเดิมพันขั้นสูงที่ทางผู้สร้างจะต้องรับมือให้ได้ด้วยโดยในช่วงแรกของเรื่องมันก็จะมีการประกาศออกมาว่าไดโนเสาร์ทุกตัวจะถูกติดตั้งอุปกรณ์ที่สามารถช็อตพวกมันให้สลบได้ในกรณีที่พวกมันออกมาจากกรงและอาจจะสร้างความอันตรายให้กับผู้คนที่เข้ามาเที่ยวในสวนสนุกซึ่งมันก็ถือว่า make sense มากๆแล้วแต่ความแปลกก็คือในช่วงต่อๆมาของเรื่องเมื่อไดโนเสาร์บินได้หลุดออกมาจากกรงไปจนถึงไดโนเสาร์แบบอื่นๆที่หลุดออกมาในกลุ่มฝูงชนเริ่มก่อเหตุอันตรายแล้วเจ้าหน้าที่ของสวนสนุกก็กลับไม่มีใคร ใช้อุปกรณ์ช็อตไฟฟ้าเหล่านี้ในการทำงานเลย และดันปล่อยให้ทุกอย่างเลยตามเลยไปซะอย่างนั้น ซึ่งมันก็อาจจะเป็นไปได้ว่าพวกเขาก็ช็อกไม่ต่างจากนักท่องเที่ยวคนอื่นๆ จนอาจจะลืมมาตรการนี้ไปก็เป็นได้
Delta, I see you. Back up. Okay.
ขยับได้ทุกส่วนยกเว้นขาจาก Kill Bill Volume 1 ปี 2003 สำหรับภาพยนตร์แอคชั่นสุดมันอย่าง Kill Bill Volume 1 หนึ่งในช่วงเวลาที่เรียกได้ว่าน่าติดตามที่สุด ก็คงจะหนีไม่พ้นช่วงเวลาที่นางเอกสาวอย่างเบียทริคิโดจะต้องฟื้นฟูร่างกายของตัวเองกลับมาให้ได้ หลังจากถูกทำร้ายจนนอนโคม่าอย่างหนักมานานหลายปี ซึ่งมันก็ส่งผลให้ขาของเธอไม่สามารถที่จะขยับได้เลยแม้แต่นิด และนั่นก็อาจจะกลายเป็นปัญหาใหญ่ในการกลับไปแก้แค้นบรรดาคนที่ทำให้เธอต้องมานอนโคม่าแบบนี้ ซึ่งนี่ก็จะเป็นสถานการณ์ที่จะนำพาให้ภาพยนตร์ดำเนินเรื่องราวไปจนถึงฉากที่เธอกำลังนึกถึงเรื่องในอดีตพร้อมๆกับพยายามทำให้ขาของตัวเองขยับได้อีกครั้ง แต่ถ้าหากเราลองหยุดคิดดีๆแล้วล่ะก็ มันก็จะน่าสงสัยมากๆ ว่าทำไมขาของเบียทริกถึงเป็นเพียงแค่อวัยวะที่ไม่สามารถขยับได้เท่านั้น เพราะถ้าเธอนอนโคม่าไปหลายปี จริงๆ แล้วกล้ามเนื้อทุกส่วนของเธอก็น่าจะอ่อนล้าไปด้วยอย่างแน่นอน แต่ในภาพยนตร์เธอก็กลับใช้แขนในการต่อสู้และไถวีลแชร์ออกมาได้แบบสบายๆชนิดที่ว่าจัดการศัตรูได้ พาตัวเองมาขึ้นรถได้ และทำอะไรหลาย ๆ อย่างได้ไปซะอย่างนั้น มันจึงกลายเป็นเรื่องที่ชวนคิดเหมือนกัน ว่าภาพยนตร์จงใจให้เป็นแบบนี้เพื่อสถานการณ์ที่ต่อเนื่อง หรือพวกเขาผิดพลาดในการนำเสนอกันแน่
Wiggle your big toe.
ทำไมรองเท้าถึงไม่หายไปจากซินเดอเรลล่าปี 1950 หนึ่งในสิ่งที่หลาย ๆ คนนั้นน่าจะสงสัยมากที่สุดตลอดกาลจากภาพยนตร์แอนิเมชันสุดคลาสสิกอย่างซินเดอเรลล่าก็คงจะเป็นเหตุการณ์สำคัญ อย่างการที่ Fairy Godmother ได้ร่ายมนต์ให้ชุดของนางเอกอย่างซินเดอเรลล่าสามารถคงอยู่ได้ถึงแค่เที่ยงคืนเท่านั้น รวมไปถึงรถฟักทองด้วย แต่สิ่งที่น่าแปลกใจก็คือทำไมรองเท้าของซินเดอเรลล่าถึงสามารถคงอยู่ได้หลังจากเที่ยงคืนไปซะอย่างนั้น ก่อนที่เจ้าชายจะไปพบมัน และใช้มันออกตามหาเจ้าของไปทั่วเมืองว่าใครนั้นคือคนที่สวมมันกันแน่ แถมตัวซินเดอเรลล่าก็ยังคงเก็บรองเท้าอีกข้างเอาไว้ที่ตัวเองด้วย แค่นั้นยังไม่พอคำถามที่ว่าทำไมเจ้าชาย ถึงไม่สามารถที่จะจดจำใบหน้าของนางเอกสาวได้ และยังเสี่ยงให้คนอื่นๆนั้นสวมรองเท้าไปทั่ว ก็คงจะเป็นอีกหนึ่งคำถามที่คาใจใครหลายๆคนอยู่แน่ๆ แม้ว่านี่จะเป็นภาพยนตร์แอนิเมชันที่ทำมาจากนิทาน และไม่ต้องการความเข้มงวดในการนำเสนอระบบเงื่อนไขของเวทมนต์มากนัก แต่สำหรับเด็กๆหลายๆคนที่โตมาแล้ว มันก็คงจะน่าคิดไม่น้อยเลย ว่าตอนเด็กๆ เราเชื่อเรื่องราวบางเรื่องไปได้ยังไง แม้ว่ามันจะสนุกสนานจนทำให้เราลืมคิดทุกอย่างไปเลยก็ตาม
Mademoiselle! Senorita!
ขึ้นตึกมาได้ยังไง จาก The Day After Tomorrow ปี 2004 ในภาพยนตร์ภัยพิบัติอย่าง The Day After Tomorrow ที่จะมีการนำเสนอแก่นเรื่องสำคัญเป็นเรื่องราวของมหานครนิวยอร์กซึ่งถูกน้ำท่วมไปเหมือนกับหัวเมืองใหญ่ๆหลายเมืองทั่วโลกนั้นแน่นอนว่าภาพยนตร์ก็ค่อนข้างที่จะนำเสนอเรื่องราวของภัยพิบัติออกมาได้สมจริงและน่าสนใจมากๆเนื่องจากหลังจากที่สถานการณ์น้ำท่วมจากคลื่นยักษ์ได้ถาโถมเข้ามาปกคลุมโลกของเราไปแล้วนั้นสิ่งที่จะตามมาอย่างแน่นอนก็คงจะหนีไม่พ้นอุณหภูมิที่ลดลงอย่างรวดเร็วในระดับติดลบจนส่งผลให้น้ำที่ท่วมเข้ามาจะค่อยๆแปรสภาพไปเป็นน้ำแข็งหรือสรุปง่ายๆเลยก็คือโลกของเราจะกลับไปอยู่ในยุคน้ำแข็งเหมือนอดีตกาลอีกครั้งแถมในยุคของภาพยนตร์ที่ตึกรามบ้านช่องถูกสร้างขึ้นมาเยอะมากๆมันก็ยังชัดเจนอีกด้วยว่าโอกาสที่เราจะหาทางรอดออกมาได้มันก็จะไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยแต่ความแปลกในช่วงท้ายของภาพยนตร์เรื่องนี้ก็คงจะเป็นการนำเสนอฉากที่เฮลิคอปเตอร์ได้เดินทางมาช่วยเหลือผู้รอดชีวิตซึ่งอยู่กันบนยอดตึกสูงต่างๆในนิวยอร์กโดยเราจะเห็นได้แบบชัดๆเลยว่าหิมะและน้ำแข็งจะเข้ามาปกคลุมดาดฟ้าของตึกไม่ต่ำกว่า10 ฟุตไปแล้วฉะนั้นมันจึงแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่ผู้รอดชีวิตในเรื่องจะหาทางเดินขึ้นไปบนตึกชั้นดาดฟ้าได้จากภายในตัวอาคารที่น้ำน่าจะทะลุท่วมเข้าไปก่อนแล้วซึ่งเหตุผลในประเด็นของเรื่องราวนี้จริงๆก็อาจจะเป็นไปได้หลายทางมากๆและอันที่จริงมันก็อาจจะมีทางขึ้นไปบนตึกอื่นๆหรือวิธีการที่เราคาดไม่ถึงเพียงแต่ภาพยนตร์ไม่ได้นำเสนอออกมาก็เท่านั้น โอเคก็จบลงไปแล้วครับกับเรื่องราวของ plot hole ในโลกภาพยนตร์ที่นี่จะถือว่าเป็นส่วนน้อยจากเรื่องราว plot hole อีกเป็นจำนวนมากที่เคยปรากฏออกมาก่อนแล้วและแม้ว่ามันจะเป็นความผิดพลาดที่สังเกตเห็นได้ง่ายๆแต่มันก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติของภาพยนตร์หลายๆเรื่องอยู่แล้วเนื่องจากมันไม่ใช่เรื่องแปลกเลยที่ทีมงานจะมีช่องโหว่ในการนำเสนอปรากฏออกมาบ้างเพราะทุกคนก็ล้วนเป็นมนุษย์ที่สามารถผิดพลาดได้เหมือนกันและเพื่อนๆล่ะครับมีรายละเอียดสำคัญหรือมีข้อมูลอะไรที่น่าสนใจรวมไปถึงมี plot hole พล็อตไหนจากภาพยนตร์เรื่องไรนอกเหนือจากที่เรานำเสนอไปก็สามารถคอมเมนต์มาคุยกันเอาไว้ได้เลยก่อนจากกันก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้เพื่อจะได้เป็นกำลังใจและจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเราโดยถ้าหากข้อมูลที่พวกเราเรียบเรียงมามีความผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยสำหรับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ